คีย์บอร์ดเกมเมอร์มาด้วยนะครับ โอ้ my ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลย ด้วย นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นไทคูนของผมที่สร้างเสร็จแล้วนะ ซึ่งใช้เวลาสร้างเป็นชั่วโมงเลยนะ ผมมีนักเรียนอยู่64คน นะครับ ผมจะพาไปดูข้างในเลยนะครับคือมันก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์มากหรอก เฮ้ยซูมกล้อง ซูมเฮ้ยทำ อันนี้ถ้า อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู อยู่ไหนเนี่ย ผมพาไปดูห้องแรกเลยนะครับ ซึ่งแหลกมาก เนี่ยครับ นี่ แล้วก็มีอย่างนี้ อันนี้มันก็จะติดนิดนึงนะครับแล้วไอ้นี่ก็ไม่ตรวจงานด้วย ไม่เป็นไรกับขาตั้งกล้องเนี่ย นะครับ โอเค แล้วก็พาไปดูห้องอื่นเลย อันนี้ก็เป็นล็อกเกอร์ที่มีอยู่ทั่วนะครับ ด้านหน้าก่อนเลย นี่นะครับ แล้วผมก็จะไปสร้างมันผมสร้างยังไม่เสร็จนะครับผมสร้างแค่ที่เดียว นะครับ นี่ เป็นสนามอะไรไม่รู้นะครับ อ๋อสนามเด็กเล่นใช่ปะ โอเค เดี๋ยวก็จะไปพาทัวร์ที่อื่นนะครับ ซึ่งมันเยอะพอสมควร เนี่ยเป็นบริเวณนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค เฮ้ย แหลกมากเฮ้ย โอเค เรายังทัวร์ชั้นหนึ่งไม่เสร็จนะครับ นี่โรงอาหารนะ นี่มีแม่ครัวง่อยอยู่สองคน เพราะเขาไม่ทำอะไรเลย นี่ก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่ง สร้างไม่เสร็จ ผมขอตัวสร้างในคลิปนี้เลยแล้วกัน อ๋อมาโผล่ข้างหลังอีก นี่ ตึ๊บ เป็นห้องสมุดนะครับ นี่ โอเค แล้วก็ไปอีกห้องเลยนะครับ ไอ้นี่บั๊ก นี่ก็สร้างไม่เสร็จนะเพราะ ห้องมันเยอะจริงๆ เป็นห้องเรียนนะไปรับชมพร้อมกันเลยว่าผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี่ โอเค ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากโอเคไปห้องต่อไปเลย ซึ่ง สร้างไม่เสร็จตามเคย เพราะมันเยอะ ปิดประตูไว้ก็เลยลืมว่าเรายังสร้างไม่เสร็จ นะครับ ก็เป็นห้องเรียนตามเคยนะครับ ปึ๊บ สร้างสิ โอเค แล้วก็ต่อไปกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโรงยิมนะครับ ซึ่งไม่มีครูสอน เพื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ ทำความสะอาดไม่ได้ก็ช่างมันนะ แล้วก็ห้องนี้ ห้องนี้มันห้องเดิมนี่หว่า น่าจะหมดแล้วครับ ถ้าผมพลาดทัวร์อะไรไปก็ขอโทษด้วยนะ ก็ขออภัยด้วยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นชั้น2นะครับ ผมก็จะพูดเร็วนิดหน่อย แล้วห้องนี้ผมก็ยังสร้างไม่เสร็จ นะครับ ว่า ควรจะสร้างไม่เสร็จนะ มันก็ ผมทำให้ มันดูดีที่สุดเท่าที่ทำได้ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะตามที่ผมสร้างได้แค่นี้ครับผมสร้างได้แค่นี้ ถ้าใครอยากลองเล่นไปก๊อปปี้ชื่อเอาเลยนะครับ แล้วก็ไปเล่นดูแล้วคุณจะได้เจอทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับ บางอย่างผมจะไม่ทัวร์ให้คุณผู้ชมดูเอง มีคนบ้าในโรงเรียนด้วย อันนี้ผมก็ ไป ผมซื้อได้แค่เดียว ไปลองทำเองแล้วกันนะ มันได้เป็นห้องเรียนมัธยมอ่ะ นี่เป็นอะไรไม่รู้ ห้องนี้น่าจะสร้างไม่เสร็จ มันห้องเดียวกันนี่หว่า ห้องนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละบาย